พอช่วงเที่ยงๆแบบนี้นะคะก็เริ่มมีชาวไทยเชื้อสายจีนรวมไปถึงนักท่องเที่ยวทยอยกันเดินทางมาสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ว่าจะเป็นตามศาลเจ้านะคะรวมไปถึงตามวัดต่างๆในพื้นที่รอบถนนเยาวราชกันอย่างต่อเนื่องนะคะเพื่อที่จะขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคลให้กับตนเองนะคะเนื่องในเทศกาลตรุษจีนค่ะ โดยตลอดครึ่งวันที่ผ่านมานะคะบริเวณถนนเยาวราชนั้นชาวไทยเชื้อสายจีนที่อาศัยอยู่ตลอดถนนเยาวราชต่างก็มีการนำของไหว้มาทำการไหว้เจ้าไหว้บรรพบุรุษนะคะรวมไปถึงเผากระดาษเงินกระดาษทองเผาสิ่งของต่างๆเพื่อทำพิธีในช่วงเทศกาลตรุษจีนกันอย่างต่อเนื่องนะคะรวมไปถึงบริษัทห้างร้านและก็ผู้ประกอบการที่มีธุรกิจในย่านนี้ต่างก็มาไหว้เจ้าในช่วงเทศกาลตรุษจีนแล้วก็จุดประทัดเพื่อเฉลิมฉลองและเพื่อความเป็นสิริมงคลกันอย่างคึกคักด้วย และพอช่วงสายๆหลังไหว้เจ้านะคะร้านค้าต่างๆก็ทยอยเปิดร้านทำการค้าขายกันและก็ให้บริการกันตามปกติซึ่งก็เริ่มมีนักท่องเที่ยวทยอยกันเข้ามาที่ถนนเยาวราชอย่างต่อเนื่องนะคะโดยส่วนใหญ่วันนี้นะคะอย่างที่เราได้บอกไปว่าคนส่วนใหญ่ก็นิยมจะเดินทางมาไหว้พระขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตามศาลเจ้าและก็วัดต่างๆที่มีองค์เทพเจ้าที่ชาวไทยเชื้อสายจีนนับถือนะคะไม่ว่าจะเป็นวัดมังกรกำราวาสหรือว่าวัดเล่งเน่งยี่รวมไปถึงศาลเจ้าแม่กวนอิมมูลนิธิเทียนฟ้านะคะศาลเจ้าแม่กวนอิมวัดกันมา ตุยารามนะคะแม้ว่าตลอดช่วงเช้าจนถึงช่วงเที่ยงเนี่ยอาจจะยังไม่ได้คึกคักมากนักแต่ก็มีทยอยกันเข้ามาอย่างต่อเนื่อง อย่างคุณสุชานันท์คำเรืองศรีนะคะชาวไทยเชื้อสายจีนคนนี้ที่เขาบอกกับเรานะคะว่าวันนี้ตั้งใจเดินทางมาทำบุญไหว้พระขอพรเพราะโชคดีที่ตรุษจีนปีนี้เนี่ยตรงกับวันเกิดของเขาเองทำให้รู้สึกยิ่งเป็นมงคลนะคะและพี่เขาเองก็ขอพรให้กับตัวเองแล้วก็ขอพรให้กับโลกใบนี้ด้วยเดี๋ยวลองไปฟังเสียงกันค่ะ เทศกาลตรุษจีนปีนี้ค่ะเรามีการขอพรอะไรยังไงบ้างเราทำอะไรให้กับตัวเองบ้าง
ก็ขอพรให้ชีวิตเรามีความรุ่งเรืองรุ่งโรจน์นะคะแล้วก็มีความเจริญทางวัตถุและจิตใจแล้วก็วันนี้ก็วันดีด้วยตรงกับวันเกิดค่ะ
อืม
ก็เลยได้มาไหว้พระที่วัดมังกรแล้วก็มาขอพรพระแม่กวนอิม ก็ขอพรให้คนรอบข้างให้ชาวโลกนะคะได้มีแต่ความสุขเราในฐานะคนที่อยู่ในโลกประชากรชาวโลกเนี่ยก็ได้รับความสุขการอธิษฐานคิดว่าเป็นพลังแห่งความรักสามัคคีกันในโลกนี้ค่ะก็ทำให้โลกเกิดสันติสุขค่ะ
วันนี้ก็ถือว่าตั้งใจมาทำบุญในวันเกิดแล้วก็วันตรุษจีนเลย
ตั้งใจ ใช่ตั้งใจมาทำบุญเลยค่ะ
ปกติก็ไม่ได้ตรงกับวันเกิดทุกปีพอวันนี้ตรงกับวันเกิดนี่เป็นยังไงบ้างคะ
ก็รู้สึก ดีมากรู้สึกแบบว่าว้าวมากแล้วรู้สึกแบบโอ้โหเราโชคดีตรงกับวันศุกร์พอดีเลยค่ะก็ขอให้ทุกคนเฮงๆร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงนะคะแล้วก็มีความเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอบคุณนะคะ
นอกจากนี้นะคะบริเวณซุ้มเฉลิมพระเกียรติก็เริ่มมีเจ้าหน้าที่เข้ามาจัดเตรียมสถานที่สำหรับการจัดงานเทศกาลตรุษจีนนะคะที่จะมีขึ้นอย่างเป็นทางการในช่วงวันที่ สิบ ถึงวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์นี้ด้วยค่ะ และตอนนี้ก็ยังคงมีนักท่องเที่ยวนะคะไม่ว่าจะเป็นชาวไทยรวมไปถึงชาวต่างชาติทยอยกันเดินทางมา ไหว้พระขอพรกันที่ถนนเยาวราชแห่งนี้อย่างต่อเนื่องนะคะถ้าคุณผู้ชมหรือว่าทั้งสองท่านยังไม่รู้จะไปที่ไหนนะคะก็อย่าลืมมาไหว้พระขอพรเนื่องในเทศกาลตรุษจีนกันด้วยค่ะ